ตอนนี้นะคะเรานะคะก็ขยายโรงงานเป็นโรงงานแห่งที่สามจะเป็นในเรื่องของสกินแคร์แล้วก็ cosmetic นะคะนอกเหนือจากการผลิตเฉพาะอาหารเสริมอย่างเดียวค่ะ
ครบวงจรมากขึ้นนะครับ ก็มีทั้ง Supplement นะครับ แล้วก็ Skin Care อยู่ใน Health Industry ทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ทุกเวลาเป็นต้องเป็นเวลาที่มีคุณภาพพอเวลาเรามีเวลาทำงานเราก็ให้ได้งานมากที่สุดแล้วพอว่าจบเรื่องงานปุ๊บเราก็จะเป็นให้เวลากับลูกทั้งหมดเลยค่ะตอนนี้จะมีงานกับลูกนะคะส่วนเรื่องของตัวเองก็จะมีค่อนข้างเหลือน้อยมากนะคะเพราะว่าเราอยากโฟกัสเรื่องลูกเป็นหลักค่ะ
เราสองคนเนี่ยครับไม่ได้มองเรื่องของ work life balance นะครับ เช่นตอนนี้เรามีธุรกิจใหม่อะไรก็ตามแต่ในชีวิตเนี่ยเราอาจจะต้องเพิ่มเวลาให้กับธุรกิจบ้างนะครับ เวลาส่วนตัวจะน้อยลง เพิ่มเวลาให้ครอบครัวอะไรก็ตามแต่มันมีแต่ work life integration คือชีวิตที่ผสมผสานเท่านั้นเองครับ
เปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนแบบว่าจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยเราอาจจะเหนื่อยมากขึ้นแต่ว่าเราก็มีความสุขมากขึ้นเช่นกันค่ะรวมไปถึงว่าเมื่อเรามีลูกเข้ามาปุ๊บเราก็ต้องพยายามทำให้ตัวเราเองเนี่ยเป็นคนที่ดีขึ้นในการที่จะดูแลลูกหรือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกนะคะ
เราไม่ใช่เป็นคนที่แบบรักเด็กอะไรขนาดนั้น แต่เห็นแล้วเขาชอบเด็ก แต่พอเรามีลูกมาเนี่ยก็ไม่น่าเชื่อจริงๆว่าเราจะหลงรักผู้ชายแปลกหน้าได้ได้ขนาดนี้ พอมีลูกเข้ามาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ อย่างเวลาห้าโมงเย็นหรือว่าเวลาหกโมงหรือเป็น prime time ของผมเลย ที่ลูกค้าจะต้องจองเวลาประชุมอะไรก็ตามแต่ แต่ตอนนี้เนี่ยพอถึงห้าโมงปั๊บเนี่ยรู้สึกมันอยู่ไม่ได้ ต้องกลับบ้าน คือต้องไปส่งเขาเข้านอนเพื่อให้เขาเห็นว่าเฮ้ยเนี่ยพ่อมานะ
จริงๆไม่ได้มีการแบ่งหน้าที่กันนะคะเป็นการช่วยกันมากกว่าเลยแต่ว่าส่วนตัวใหม่เองก็ดูเรื่องลูกเป็นหลักการทำอาหารให้ลูกทานการเข้านอนการจัดตารางเวลาหรือว่าเสริมพัฒนาการลูกในแต่ละในแต่ละเดือนในแต่ละช่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ช่วยเหลือกันส่วนคุณพ่อก็แบบในฝ่ายแบบ entertain ช่วย entertain ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในเรื่องของการเลี้ยงลูกเนี่ยนะครับก็นับถือเขามากๆ เรามีน้องในขณะที่เรามีธุรกิจเพิ่มขึ้นนะครับมีงานเพิ่มขึ้น แต่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ขาดตกบกพร่องเรื่องนี้เลย ไม่ว่าจะทำงานดึกแค่ไหนมีประชุมแค่ไหน แต่ว่าหกโมงเช้าเนี่ยจะต้องตื่นมาพร้อมลูก ทุกเจ็ดโมงเช้าเนี่ยจะต้องตื่นมาทำอาหารให้ลูกเอง
เป็นตัวของตัวเองมากแล้วเป็นคนที่ชัดเจนมากถ้าเอาก็คืออยากได้อะไรคือจะบอกถึงจะพูดยังไม่ได้แบบว่าเป็นประโยคอะไรอย่างเงี้ยก็เขาจะบอกว่าเขาต้องการสิ่งนี้ต้องการแบบนี้หรือว่าถ้าเกิดไม่เอาคือเขาจะบอกเลยว่าเขาไม่เอาความเป็นตัวตนค่อนข้างสูงเลย
เขาแค่ขวบครึ่งเนาะแต่เขาเลือกเสื้อผ้าเองนะครับใส่เสื้อผ้าไม่ถูกใจไม่ได้ต้องแมทชิ่งกัน
เป็นเป็นบางทีหมายไม่อยู่อะไรเงี้ยคือแบบเลือกเสื้อผ้าเป็นชั่วโมงไม่ยอมใส่ไม่รู้ว่าเป็นวัยนี้หรือเปล่านะคะแต่ว่าก็เป็นวัยแบบเลือกของตัวเองอยากทำในสิ่งที่แบบใจตัวเองต้องการนะคะรวมไปถึงถ้าถามว่าช่วงนี้ชอบทำอะไรก็คือชอบแบบร้องเพลงชอบเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาเรียกว่าเล่นมอนเตสซอรี่อะค่ะ ก็คือเล่นแบบพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กในการขยับใช้มือ รวมถึงใช้ตา การใช้สมาธิ เราก็ให้เขาเป็นการเล่นไม่อยากจะแบบว่าไปต้องไปเรียนกิจกรรมอะไรก็จะเป็นในเรื่องของแบบไปสวนสัตว์ พาเขาไปเจอสิ่งต่างๆที่เขาควรที่จะได้เรียนรู้หรือว่าได้รับรู้ในวัยนี้ค่ะ
ตอนนี้เขาอยากให้เขาเนี่ยอยู่กับตัวเขาอยู่กับธรรมชาติอยู่กับเราให้มากที่สุดนะครับ
จริงๆก็อยากมีลูกผู้หญิงเพิ่มอีกคนนึงอะค่ะ มีความรู้สึกว่าเขาคงจะแบบว่าเป็นเพื่อนเราไปช้อปปิ้ง
ผมอะใฝ่ฝันเลยว่าอยากมีลูกสาว แต่ไม่น่าเชื่อเลยว่าจากคนที่ไม่ได้อินกับเด็กเลยนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะเด็กผู้ชาย ไม่น่าเชื่อวันนี้เนี่ยเราหลงรักเขาหมดหัวใจนะครับ จนวันนี้เนี่ยถามว่าต้องมีลูกสาวไหมจริงๆไม่มีก็ได้ เพราะว่าเขาคือทุกอย่างของเราแล้วตอนนี้แต่ถามว่าอยากมีอีกไหมก็ก็อยากมีลูกสาวอีกสักคนหนึ่งเหมือนกันนะครับเผื่อจะได้เป็นเพื่อนเล่นกันแล้วก็เป็นเพื่อนคุณแม่นะครับ